สวัสดีครับ วันนี้ เราก็จะมา นำผักสลัดนะครับ อายุ สิบสาม วันนะครับ อายุ สิบสาม วันต้นก็จะประมาณนี้ นะครับ มาลงกล่องปลูกนะครับ ซึ่งวันนี้เรามีกล่องปลูกอยู่สองขนาดนะครับ ก็คือเป็น กล่อง อันนี้จะเป็นกล่องกุ้งนะครับ บรรจุน้ำประมาณ ยี่สิบห้า ลิตร นะครับ แล้วก็ เป็นกล่องปลาแซลมอน นะครับ อันนี้จะบรรจุน้ำอยู่ประมาณ สี่สิบ ลิตร นะครับ อ่า เราก็จะมาเติมปุ๋ยนะครับ แล้วก็ ปรับค่า PH น้ำ อ่า เนื่องจากว่า อ่า ผมใช้ เป็นน้ำประปานะครับ อ่า น้ำบาดาล นะ น้ำ น้ำบาดาลนะครับ ก็จะมี ค่า PH ค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องปรับค่า PH ด้วยนะครับ แล้วก็ เติมปุ๋ย นะ อ่า เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะเติมเท่าไหร่ นะครับ แล้วก็ปรับ ค่าน้ำอย่างไรนะครับ ครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราก็จะลองวัด ค่า PH ของน้ำนะครับ อันนี้เป็นน้ำประปานะครับ เปิดจากก๊อกเลย ไม่มีการพักน้ำนะครับ น่าจะนะครับ อยู่ประมาณ เจ็ดจุดสาม นะครับ เจ็ดจุดสาม เดี๋ยวเราก็ต้องปรับ ค่า PH ลงนะครับ โดยใช้กรดไนตริกนะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นค่า อี ซี นะครับ อันนี้เครื่องจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เก่าแล้วนะครับ จะอยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับ อ่า เราจะเติมปุ๋ย เอ บี นะครับ ให้ อ่า อยู่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ หนึ่งพันหกร้อย เราก็จะเติมเพิ่มไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปุ๋ย A นะครับ ผมจะใส่ ในโหลไว้ก่อนนะครับ เพื่อให้ง่ายในการดูดสลิงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปุ๋ย B อ่า สลิงนี้นะครับ จะเป็น สิบ มิลลิลิตร นะครับ จะดูดได้แค่ทีละสิบนะครับ เพราะนั้นเราจะดูด อ่า เต็ม เจ็ดครั้งนะครับ ก็จะได้ประมาณ เจ็ดสิบ แล้วเดี๋ยวลองวัดค่าดูกัน ใส่ปุ๋ย A ไปก่อนนะครับ ปุ๋ย A เจ็ดนะครับ ตอนนี้ปุ๋ย A เจ็ดสิบ มิลลิลิตรแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวจะคนปุ๋ย A ก่อน นี่ผมจะไม่รอนะครับ จะไม่รอครึ่งชั่วโมงหรืออะไรนะครับ ผมจะ เติมปุ๋ย B ลงไปเลยนะครับ แต่ปริมาณที่เท่ากันก็คือ เจ็ดหลอดสลิง อ่านะครับ เดี๋ยวเราจะคนก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อย ลองวัดค่ากันดูว่า จะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ แล้วเราจะปรับ วัดค่า อี ซี ก่อนนะครับ โอ้ไม่มาเลยนะครับ อันนี้อยู่แค่ประมาณเก้าร้อย นะครับ เก้าร้อย เติมไปเจ็ดสิบอยู่แค่เก้าร้อยนะครับ เพราะว่า ค่าปุ๋ยของแต่ละที่เนี่ยมันมันไม่เท่ากันนะครับ ปุ๋ยแต่ละเจ้าเนี่ย ดังนั้นถ้าใครมีเครื่องวัดนะครับ ก็ลองวัดดูนะครับ อันนี้ผมจะเติมให้ได้ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีว่า จะใช้ได้ อ่า จะต้องเติมปุ๋ยประมาณกี่ซีซีนะครับ นะครับ ตอนนี้ค่าปุ๋ยของเรานะครับ อยู่ที่ หนึ่งพัน ห้าร้อย ห้าสิบแปด นะครับ ก็ ก็จะพอแค่นี้นะครับ เติมไปทั้งหมด สิบสี่ สลิงนะครับ ก็ ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ ซีซี นะครับ อ่า ผมก็จะเติม กล่องกุ้งเนี่ยทุกกล่องเท่ากันหมดนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการเติมเลย เอาละครับ ตอนนี้ก็ ใส่ปุ๋ยเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ กล่องแซลมอนนี้ผมใส่ไปประมาณ สามร้อยซีซี นะครับ สามร้อยซีซี ก็เกือบ หนึ่งพันแปดร้อย เลย นะครับ สูงไปหน่อย ไม่รู้จะเป็นยังไง อ่า เดี๋ยวลองดูนะครับ แล้วก็ได้ปรับ ใส่กรดไนตริกไปแล้วนะครับ กรดไนตริกประมาณ ห้าสิบ ซีซี ลดมาอยู่เหลือประมาณ หก นะครับ ประมาณ หก ไม่รู้มองเห็นไหมนะครับ อ่า อันนี้ หกจุดหนึ่ง หกจุดศูนย์เก้า อยู่ประมาณ หก นะครับ อยู่ประมาณ หก ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ปุ๋ยเยอะมาก ไม่เป็นไร ครับ เดี๋ยวเราก็จะมา นำต้นกล้าลงถ้วยปลูกกันเลยนะครับ อันนี้ก็สายแล้ว แดดค่อนข้างร้อนแล้ว นะครับ อ่า เราก็จะทำการ ดึงนะครับ ดึง ดึงออกจากฟองน้ำนะครับ ก็จะทำการสอดจากด้านล่างนะครับ อ่า ส่วนใครถนัดจะสอดจากด้านบนนะครับ ก็ตามถนัดนะครับ คราวนี้ การใส่นะครับ เราต้องดูว่า เมื่อหย่อนลงไปแล้วเนี่ย ราก ถึงน้ำไหมนะครับ ที่สำคัญก็คือรากถึงน้ำไหม นะครับ เท่านี้ นะ เราก็จะ ผักของเราก็จะรอดนะครับ บางทีเนี่ย ถ้าเราไม่ได้สังเกตเนี่ย รากลอยน้ำ ไม่ถึงน้ำปุ๋ยนะครับ โอกาสรอดก็จะ น้อย นะครับ ทำการใส่ได้เลย จุ่มน้ำนิดนึงนะฮะ ให้รากมีน้ำหนัก จะได้ไม่ติดกล่องโฟม ตอนนี้ก็สายนะครับ แดดร้อนแล้ว นะครับ ทำไม่ทัน ถึงไหมเนี่ย ครับ หลักสำคัญก็คือ ให้รากจุ่มน้ำนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันตอนเสร็จอีกทีหนึ่งนะครับ ลงไปแล้วนะครับ ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ต้น นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ต้น จะรอดกี่ต้น นะครับ